อาจารย์ก็บอกให้ป้าว่าดูอยู่ดูอยู่ป้าก็มันไอ้ก็ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมของไก่อบน้ำมันงาของเรานะคะก็จะมีนะคะสะโพกไก่เลาะกระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะคะล้างทำความสะอาดซับให้แห้งหน่อยนะคะแล้วก็จะมีซอสเทริยากินะคะใครไม่มีให้ใช้ซอสหอยบ้านเราแทนเอานะคะน้ำมันงานะคะพริกไทยดำบุบละเอียดหน่อยนะคะทีนี้นะคะเราก็ใส่พริกไทยดำลงมาเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมันงานะคะดูจำนวนไก่ที่เราทำด้วยนะคะอันนี้สำหรับสองที่นะคะแล้วก็ซอสเทริยากินะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะหมักเขาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้ รสชาติเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ หอมมากเลยนะคะน้ำมันงา นี่ค่ะ หมักไว้เลย นี่ค่ะป้าก็จะหมักไว้นะคะหนึ่งชั่วโมงช่วงนี้เราก็ไปทำน้ำซุปก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมของน้ำซุปหมี่ซั่วไก่อบน้ำมันงาของเราก่อนนะคะก็จะมีนะคะป้าไปซี่มาตั้งน้ำก่อนนะคะแล้วก็ป้าก็จะใส่รากผักชีลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยกระเทียมบุบนะคะ นี่นะคะแล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะใครจะใส่หัวไชเท้าด้วยก็ได้เลยนะคะน้ำซุปของเรานี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ เราตอนนี้เราก็รอให้เขานะคะเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อ๋อแล้วก็นี่นะคะ อย่าลืมนะคะพริกไทยบุบนะคะใส่ลงไปด้วยเลย ค่ะพอน้ำเราเดือดแล้วนะคะให้เราใส่โครงไก่หรือว่ากระดูกไก่ลงไปนะคะอันนี้ก็เป็นกระดูกไก่ที่ป้าเลาะออกจากสะโพกไก่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวกระดูกไก่ของเรามาสักพักแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะป้าก็จะใส่นี้นะคะน้ำตาลกรวดลงไปนะคะ ก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะให้ได้รสที่เราชอบเลยนะคะน้ำซุปของเรานี่ตามชอบเลยใครไม่มีน้ำตาลกรวดนะคะให้ใช้น้ำตาลทั่วไปเลยใช้อะไรก็ได้จะเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายได้หมดเลยนะคะ ป้าขอชิมรสก่อน ได้รสหรือยังนะคะ โอเคนะคะ ได้รสแล้ว ก็ใส่ซีอิ๊วขาวให้หมดเลยแล้วกัน โอเคค่ะ น้ำซุปของป้านะคะ น้ำซุปหมี่ซั่ว ไก่อบน้ำมันงาของป้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีฟองนี่ก็ช้อนๆออกไปเลยนะคะ ฟองเนี่ย ทำให้อาหารไม่น่ากินนะคะ ช้อนออกไปเลย ค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะ ป้าก็จะเอาไก่ของป้านะคะ เอาด้านหนังขึ้นนะคะ เข้าไปอบนะคะ ในเตาของป้าเนี่ยสูงสุดมาได้สองร้อยห้าสิบนะคะ ป้าก็จะอบไปสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วแต่นะคะ แต่ถ้าไฟของแฟนทางบ้านนี้นะคะ ในตู้อบนะคะ แรงกว่าป้านะคะ ก็ใช้ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย นะคะ ในเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่ของป้าไฟตู้อบของป้านี้มันไม่ถึงนะคะ มันได้แค่ สองร้อยห้าสิบ สูงสุดละ เวลาของป้าก็เลยต้องยืดกว่า เราก็เช็คได้ค่ะ เอาให้ไก่ของเราเหลืองสุกตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ป้าขอเอาไปอบก่อนนะคะ วอร์มเครื่องก่อนนะคะ ไฟบนล่างเลยนะคะ เพราะว่าตู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเพรชชี่ก็มาต้มน้ำนะคะ นี่นะคะหมี่ซั่วของป้านะคะ ป้าซื้อหมี่ซั่วมาเนาะนี่ค่ะ ก็เอามาต้มก่อนนะคะ เขาบอกข้างซองเขาบอกว่าให้มาต้มสี่นาทีนะคะ เพื่อให้หมี่ซั่วของเรา เส้นนุ่มนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปปรุงอาหารนะคะ เอ่อ ยกเขาขึ้นหน่อยให้เขาสัมผัสกับอากาศนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะหมี่ซั่วไก่อบน้ำมันงาของเรานะคะ ใครจะเปลี่ยนเป็นเส้นราเมงก็ได้นะคะ พอดีป้ามีเส้นอ่าหมี่ซั่วแล้วก็ใช้หมี่ซั่วเอามาดัดแปลงได้เลยนะคะ เพราะว่ายืดยาวเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหมี่ซั่วหรือว่าราเมงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนี้น่าจะถูกใจลุงคริสนะคะ ก็ <laughs> ขอเพิ่มไข่นะคะ สองใบอ่าหนึ่งใบครึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะมาชิมด้วยกันค่ะโซดาอย่างนี้ค่ะโชว์หน้าเลยอ๋อวันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะ
Happy Easter!
เราต้องกินไข่
Happy Easter Day.
กินไข่กินไก่ eat ไข่ and ไก่
Yeah.
ไม่มีกระต่ายโซดามันเป็นกระต่าย <laughs> eat ดูดูหน้า ลุงคริส
But the ears are the same.
เอ อ
Okay.
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ชงก่อนนะคะ
Alright.
ชง ให้เข้าที่เข้าทางก่อนเป็นไง
Wow, look at that.
ซุปโอเคใช่ไหมซุปนี่ปรุงตามชอบเลยนะคะ
Mm, good. Ooh, good soup. Mm. Wow.
ปรุงตามชอบเลย
Try the chicken.
ไก่จะหอมน้ำมันงาเออเซซามิไก่
Mm.
<laughs> นั่นเมื่อวาน yesterday you you เบื่อ you เบื่ออีสาน and Thai food ใช่ไหม <laughs> มีแฟนคลับถามว่าลุงคริสไม่ได้เบื่ออาหารอาหารอาหารไทยหรือว่าอีสานหรอกป้า แต่ลุงเห็นพริกแล้วลุงก็เลยต้องปฏิเสธด้วยด้วยความสุภาพนะคะเห็นพริกในจานน่ะส้มตำเผ็ดเผ็ดหูอื้อเผ็ดหูดับของป้านะ
Mm. Wow.
เส้นยืดดีมากเลยค่ะราเมงโอ้ยไม่ใช่ราเมง
Mm.
หมี่ซั่ว
Mm.
เขาจะคล้ายๆราเมงนะคะ
Oh. What's the name of the noodles?
หมี่ซั่วเซซิหมี่ซั่ว
Mi Thua.
อืม <laughs> หมดซั่วนี่เต็มหน้า
Mm.
ถูกใจใช่ไหมอยู่ไรสัตว์ลุงคริสจะชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูเส้น
Mm.
คริสจะไม่ค่อยชอบเมนูข้าวถ้าเป็นเมนูข้าวเป็นผัดกะเพราแต่จะชอบเป็นเมนูเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นอ่ะอ่าพวกอย่างเงี้ยค่ะหมี่ซั่วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเส้นราเมงเลยนะคะนี่ค่ะ
Mm. It's like miso soup.
อือฮึ
Really? It's the same?
อือฮึ อืม
No, miso is made from some corn, whatever. Mm.
เส้นนุ่มมากเลยลองดูนะคะเอาหมี่ซั่วมาทำนะคะ
Chicken is good.
เหนียวยืดดีมากเลยค่ะเนี่ย
Mm.
ทำไปวัดก็ได้นะครับทำไปแจกคนก็ได้หมี่ซั่วห่อนึงยังเหลืออยู่นะคะได้ทั้งสองถ้วยไปเลยยังเหลืออีกเส้นอ่ะ
So you find all the eggs that I hide in the in the house for you in the morning?
โอ้ย sorry <laughs> ขำลุงคริสบอกว่าลุงคริสบอกว่าหาไข่เจอยังไข่อะไรยะ
And then the water come out in the.
What the egg
I answer.
ฉัน ไม่เห็นเธอไปซ่อนไข่มีแต่เธอวิ่งรอบบ้านอยู่เนี่ย
I ask you. I hide twelve eggs for you in the in the in the house. Yeah.
Bullshit. I only see you take care you garden move to here jump to here jump to here jump to here.
<laughs> No, I hide eggs. You have to go search them.
อ่าอยู่ไปซ่อนไข่เหรอ
Yeah. Yeah. You can you can ask Soda if she help you.
<laughs> ไม่ ใช่ เหรอ
Such.
โซดาพ่อเอาไข่ไปซ่อนตรงไหน ต้องมีรางวัลให้นะ ต้องขอโทษทีนะครับวันนี้เมื่อกี้โอ้ยน้ำมูกไหลเลย นี่ขนาดเอ่อมีผลตั้งแต่เมื่อวานนะคะที่กินเผ็ดจัดอะเผ็ดจนหูอื้อเลยค่ะ ระบบประสงประสาทเสียเส้นไปเลยค่ะ
And one chocolate chocolate rabbit.
เหรอ
<laughs> But outside in the sun, I don't know if it still look good.
Have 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 chocolate นี่
<laughs> Yeah, chocolate rabbit.
I never see you go out เลย how you can ไป buy chocolate bullshit นะคลิปนี่เพิ่งเจอผิดผิดเคยเป็นไหมคะเวลาไปโรงเรียนอะป้าเคยไปเรียนภาษาอังกฤษเนาะทีนี้เพื่อนก็ทำการบ้านถูกคือป้าเพซี่เป็นคนที่แย่มากเรื่องภาษาอังกฤษอันนี้มาเจอลุงคริสนี่ดีก็ <laughs> กว่าจะดีขึ้นนิดนึงนี่ก็อยู่กันตั้งสิบปีแล้วต้องรู้จักอ่าเป็นไหนเรียนอ่า English have teacher English ที่จะชอบเนาะเขาจะชอบแบบมาบิดหูป้ามากเพราะว่าเขาบอกว่าสมองป้าทึบ
Ah, really?
<laughs> คือคือแกแกบอกว่าควายเรียกพี่อะ
Yeah, because you talk no good.
buffalo call me <laughs> buffalo call me sister อะ because ที่บอกว่า my my สมองไม่แรงเลยอะ
Not drink or you talk bad.
คือไม่แรงเลยไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง what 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 do you อย่างเงี้ยค่ะ บอก what you do ป้าก็บอกดูอะไร
I never hear you say that.
ดู
<laughs> Do you?
<laughs> What do you อาจารย์ก็บอกให้ป้า what do you do you ป้าก็มันไอ้ก็ เอ้าก็ do you ไง ไม่ป้าก็คิดว่าอาจารย์ให้ป้าดูอาจารย์ใช่ไหมก็แกบอกว่า ถามป้าว่า what do you what do <laughs> what you what you do ไอ้ก็บอกว่า what you do do โอเค
What do you do?
ไอ้ก็ ไอ้ก็ดูไงดู teacher ทีนี้อาจารย์เขาก็แบบหืมทำไม buffalo อย่างนี้คืออะไรอย่างเงี้ย what what you do
Ah,
ป้าก็ก็บอกให้ดูเนาะป้าก็ดูอ่ะเออ จริง ๆ what you do ก็หมายถึงเธอทำอะไรมา แต่ตอนนั้นป้าไม่ get ป้าไม่เข้าใจค่ะ คือ ก็อย่างที่เล่าไปแล้ว <laughs> ไม่อยากจะซ้ำเติมตัวเองมากนะฮะ
yeah.
เออ people don't know them don't know really เนาะคนไม่รู้ไม่รู้จริง ๆ นะ คือ teacher call me to the private room คือ
Uh-oh.
คือเรียกป้าเข้าไปในห้องอาจารย์ห้องส่วนตัวนะคะ คือด่าป้าในห้องเรียนป้าก็ไม่จำ ป้าก็ไม่จำนะคะ ทีนี้ ก็ไปเรียกส่วนตัวก็บอกว่า คือแม่ป้าเขาก็ไม่ได้เรียนหนังสือมาเนาะ แม่ป้าสมัยนั้นแกก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะแกเขียนชื่อตัวเอง <laughs> กระดาษแผ่นหนึ่งนี่นะเวลาแกไปเซ็นอะไรอย่างเงี้ยเอกสารทางราชการเนี่ย <laughs> ตัวแกแกชื่อพอมีพอพานพอพานแกล่อไปครึ่งกระดาษเลยค่ะ อืม อันนี้พอเราไม่มีคนสอนพ่อแม่ไม่เป็นหนังสืออย่างเงี้ย ตอนเอาตอนพ่อมีพ่อพี่เออพ่อป้าไม่มีนะคะพ่อป้า ไม่เคยเห็นหน้านะคะก็เลยเออไม่ไม่มีคนสอนเมื่อมีคนสอนทีนี้การบ้านเราก็ทำแบบเหมือนสุ่มทำอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีใครสอนเราเงี้ยก็มีแต่ไปโรงเรียนไปโรงเรียนก็กลายเป็นกลัวเป็นใน go school ก็กลัว teacher มันกลายทำให้เรากลัวเพราะอาจารย์บิดหูจนแบบว่าเรากลัวพอเรากลัวมันก็ยิ่งทำให้เราเกลียดวิชานี้พอเราเกลียดวิชานี้เราก็ยิ่งไม่อยากเข้าใกล้นั่นแหละค่ะ อืม ก็บอก what you do ไอ้ก็บอกไอ้ก็ชาย teacher <laughs> do you ก็ I think doctor tell me do her I ก็ do
<laughs> Oh.
ใช่
Oh, do.
Do
In her.
she asked me ว่า what do you คือ
<laughs>
I make homework but I don't know what what do you what you do I don't know I think she tell me what her <laughs> I don't
Oh. <laughs>
she บอกว่า what you do I ก็ ป้าก็
Oh my god.
ยื่นหน้าไปมองหน้าอาจารย์ป้าหนูนะว่าให้จัดใจให้ป้าน่ะดูอาจารย์ไงก็ she sit in the table อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ she ก็บอกว่า what you do
<laughs>
she ก็บอกโอ้เฮ้ยคือคนมันไม่รู้นะฮะป้าก็บอกเฮ้ยอาจารย์ให้เราดูอาจารย์ว่ะป้าก็เลยยื่นหน้าของป้าใกล้ๆหน้าอาจารย์แล้วก็อย่างเงี้ย <laughs> face on face หน้าหน้าประจันหน้าไง
You do?
โอ้ย พูดถึงแล้วก็ขำค่ะ
Oh.
แกก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะที่หมู่บ้านป้าเนี่ย เห็นแกมาอาเห็นแกมามาขอเป็นเพื่อนเอ่อ teacher ยังมา ask me the Facebook อยู่
<laughs>
จะตามมาบิดหูป้าเปล่าไม่รู้ป้าก็เลยไม่กล้าไม่กล้า add เพื่อนเลยแต่ก็ scare อะ
Oh, you not accept her.
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเมื่อสองปีที่แล้วช่วงที่ป้าทำ YouTube แรกๆนะคะ
Oh.
ป้าก็ไม่กล้า add ป้าแบบมันเหมือนฝังใจอะค่ะโอ้โหหูฉันแบบยังหูมันก็อย่างนี้อยู่นะ ใช่ อืมเอาซุปอีกไหม
Mm-hmm.
เดี๋ยวซุปให้ ซุปเส้นจะอืดไปละ
Thank you.
อืม
Mm.
Chicken is really, really soft, nice.
อื ม เมื่อกี้บอกว่าไก่นุ่มมาก หอมด้วย นี่ค่ะกระดูกไก่ที่ป้าเลาะออกจาก ปีกเขาเอามาทำน้ำซุปเขานะคะ เมนูพวกนี้น้ำซุปสำคัญนะคะ ถ้าน้ำซุปอร่อยนี่ เส้นเส้นเรามันโอเคละ มันหอมน้ำมันงามาก เนาะ Chicken very good.
This is a Honte. Pak Honte.
อือหือ
Mm.
อืม ป้าไม่รู้ว่าโซดาเขาไปอยู่ในห้องนอนค่ะ ทีเนี้ยลุงคริสลงมา ตอนที่ป้าเรียกว่าเอออาหารเสร็จละ คือป้าขึ้นไปอาบน้ำไง ตอนที่อบไก่ ทีเนี้ยป้าไม่รู้ว่าโซดาเขาเข้าไปในห้องนอน I don't know ว่าโซดา come to
Yeah.
bed.
Yeah, <laughs> she walk in and you don't see her.
ป้าอาบน้ำเสร็จป้าก็ ลงมาป้าก็ปิดห้องนอนไงฮะเพราะป้าไม่อยากให้โซดาเข้าไป
Mm.
เดินแล้วแบบว่าบางทีแบบป้าป้าอ่าห้องนอนเนาะเราก็ไม่อยากให้มีขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโซดาหน้าร้อนในขนเขาจะร่วง
Mm.
ทีนี้ป้าไม่รู้เขาอยู่ข้างใน จนลุงคริสจะลงมาป้าก็ไม่รู้นานเท่าไหร่ละฮะ
Go up here or cry.
อืม ลุงคริสขึ้นไป ดูสวนเสร็จ ได้ยินเสียงโซดาร้องไห้ ในห้องนอนเปิดประตู ห้องนอนเวลารีบวิ่งสวนออกมาเลยอ้าวป้าไม่รู้ว่าโซดาเขาไปอยู่ข้างใน
You say sorry?
อืม
You give her a bonus?
ตอนนี้มานอน มานอนนอนยาวอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า เมื่อคืนเนี่ยค่ะได้ถ่ายอ่าโซดาเมาค่ะ โซดาดัง
Yeah.
อือฮึโซดาเมาน้ำค่ะ ไปดูนะคะ ว่าโซดาเมายังไงนะคะ นี่นะคะ <laughs> ดูโซดานอนค่ะ คือโซดาเมาน้ำค่ะ กินน้ำลุงหมดขวดเลยนะคะ ตอนนี้ก็หลับคาคาขวดน้ำนะคะ ไม่ใช่ขวดเหล้านะคะ แล้วดูท่านอนของโซดาค่ะ เหมือนเหมือนคนเหมือนหมาเมา หมาเมา โซดา drunk คริส <laughs> your your หมา your your dog your duck your dog ไม่ใช่ your duck your dog drunk water <laughs> โซดาเมาน้ำแต่ท่านอนแบบว่าจริงๆนะคะ คือน่ารักน่าเอ็นดูเชียนะ <laughs>
Drunk dog.
เห็น <laughs> เห็นไหมคะ อากาศมันร้อนค่ะ โซดาดื่มน้ำเยอะมากเลยค่ะ พอดื่มน้ำเยอะก็เลยเมาค่ะ เมาน้ำ นอนซะน่ารักเชียว ก็เลยถ่ายมาฝากนะคะ แอบถ่ายมา เฮ้ย โซดา เจอแม่ขังไว้ในห้องเหรอลูก หืม เมื่อวานไม่เดิน ปกติจะเดินจะนั่นเนาะ เจอพริกเมื่อวานนะ เผ็ดจนหูดับอะ โซดาไม่เดินตอนนี้มานั่งตรงนี้ ให้เส้นรุงเยอะไปนิด เยอะ น้ำซุปโอเคใช่ไหม
Mm-hmm. Very good.
ค่ะ ป้าเพชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ หมี่ซั่วนะคะ หมี่ซั่วไก่อบน้ำมันงานะคะ ทำทั้งน้ำซุปให้แล้วก็ไก่อบนะคะ แล้วก็เราเอาเส้นหมี่ซั่วนี่ค่ะ มีเยอะค่ะบ้านเราซื้อตรงตลาดหรือห้างตรงไหนก็มีนะคะ หมี่ซั่ว เอามาดัดแปลงเลยเหมือนเส้นราเมงเลยนะคะ เส้นเล็กๆคล้ายๆกันเลยนะคะ แล้วยืดแบบว่าดูค่ะ นี่ อันนี้เขากอดกันเฉยๆนะคะนี่ ยืดยาวมากเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็มาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วกับลุงคริสนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ Happy Easter นะคะ
Happy Easter.
อีสเตอร์นะคะ เป็นวันที่พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายนะคะ คือชนะความตายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Thank you for watching.